สวัสดีครับทุกคนผม NESTCH นะครับ และวันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบของ Dudek กันนะครับผมว่า Dudek เนี่ยจะเหนียวหรือเปล่านะครับ ก็จะมีออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับบททดสอบของ Goalkeeper นะ นี่นะครับผม นี่คือค่าพลังของ Dudek นะครับผมเทน 20 เม็ดแดงนะครับ สูง 187 นะครับ น้ำหนัก 78 นะครับ การพุ่งตัว 156 การคุมตำแหน่ง 155 รับบอล 138 ตอบสนอง 160 เตะ 123 สภาพร่างกาย 122 ครับผม ก็อันนี้เป็นเม็ดแดงนะครับ เทน 20 ผมว่าผมรีวิวเสร็จเนี่ย ผมน่าจะเปลี่ยนไปใช้ปีเตอร์เช็คเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ผมชอบโกที่มันสูงๆนะครับ นี่ครับผมสำหรับค่าพลังภายในของ Dudek นะ หยุดคลิปดูได้นะครับผม อันนี้เป็นกระดกบอลขึ้นวิ่ง วิดพื้นนะครับ คุณสมบัตินะ ในตลาดตอนนี้ราคาประมาณ 180 ล้าน 190 ล้านนะครับผมนะ ก็ราคาจะตกไปมากกว่านี้หรือว่าเพิ่มผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากใช้ Dudek ก็ดูคลิปนี้ได้นะครับผมว่าดีหรือเปล่า ก็แผนที่ผมจะเอาไปเล่นนะครับผมคือแผน 4-2-4 นะครับ เป็น กองหลัง 4 ตัวนะ แล้วก็Dudekนะครับผมยืนเฝ้าเสา ก็จริงๆเนี่ยการรีวิว goalkeeper เนี่ยมันเกี่ยวกับกองหลังด้วยนะ ถ้าเราคุมกองหลังดีอ่ะเราก็ไม่โดนยิงนะครับทุกคน แล้วผมมองว่าโกมันจะเหนียวขนาดไหนนะ ถ้าเรายิงดีๆมันก็เข้านะครับ แบบว่ายิงเอาแน่นอนนะ นอกจากมันจะมีช็อตเซฟปาฏิหาริย์นะ ก็ภารกิจแรกของเรานะครับผม ที่จะมาทำในตานี้ก็คือ ยิงจ่อๆนะครับผมเซฟจ่อๆนะครับ3ลูกนะครับ คู่แข่งมาเป็นโรนัลโด R9 กับโจนาธานเดวิดนะครับผม มาครับ ผมขึ้นเกมครับ ยิงก่อนครับ แล้วให้เขายิง อีซักครับ มาตรงนี้ยิงเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับมาครับลูกแรกครับ ยิงตุนไว้ครับ เดี๋ยวให้เขายิงทีหลังนะ เนี่ยเขา สวนมาบ้างครับ ต่อออกมาครับ หลุดไหมหลุดไหมหลุดแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาเข้าไหมครับ แล้วเซฟมาแล้วครับ เซฟจ่อๆหนึ่งครั้ง เขายังอันตรายอยู่นะครับ เปิดมาแล้วยิงอีกเซฟอีกครับ โอ้โห2ครั้งแล้วครับผม องนี้ต่อออกมาครับ ส่งตรงนี้อีซักว่างยิงเลยเข้าครับผม 2-0 นะครับ เปิดโอกาสให้เขายิงครับจังหวะนี้ มาครับ มาผมหลุดมาอีกแล้วครับ ผมขอยิงอีกแล้วกัน 3-0 แล้วครับ ยิงยับเลยครับผม ไหนบอกจะให้เขายิงไง ครับเขาขึ้นเกมมาตรงนี้ ที่โรนลโด งัดข้ามมาตรงนี้ยิงเซฟโอ้ย นี่ครับช็อตปาฏิหาริย์มีให้เห็นเหมือนกันนะครับ ถึงจะสูง 187 นะครับแต่ว่าการยืนตำแหน่งยิงเซฟครับผม มาครับอันนี้เปิดโค้กเรียบร้อยครับ โดนเฟอร์ดินานด์โขกเข้าไปครับไม่เหลือครับแบบนี้ เรียบร้อยเลยครับ มาผมเคลียร์บ้างครับ ตรงนี้ครับมาบุกมาแล้วยิง เซฟครับโอ้โห tap in ก็เซฟ มาแล้ว มาแล้วหลุดมา2ตัว ปั่นเซฟหน่อย นี่แหละครับผม goalkeeper นะ ต้องมีโดนกันบ้าง อันนี้เซฟ เซฟอีกแล้วครับเหนียวมากโอเคครับผมจบแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูสถิติเลยครับ สถิติก็เขายิงไป10นะครับผมตรงกรอบ9เข้าแค่2ลูกนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับดูเด็กนะก็ภารกิจนะครับผม เช็คครับผมเซฟจอๆ3ลูก ไปทำภารกิจต่อไปเลยครับน่าจะเป็นลูกปั่นนะครับภารกิจนี้ที่ผมจะทำต่อนะ clean sheet กับ power shot เอาไว้ที่หลังนะครับผมมาโอ้โหทีมคู่แข่ง โหดมากครับ ไหวไหมครับเนี่ยดูเด็กผม ดูกันว่าตานี้จะโดนกี่ลูก มาครับปั่นเซฟครับผมอุ้ยฟรีคิกนะครับ อันนี้ผมจะไม่นับเป็นลูกปั่นนะครับเพราะมันเป็นฟรีคิกนะไม่ได้ปั่นเองแล้วนี่ครับไม่ได้ครับ มานี้เก็บได้เก็บได้จอดเบสจอดเบสมานี้ ส่งเข้าไหนมาแบบนี้มันก็หายสิครับโอ้โห อ๋อ ปรับสมดุลเหมือนเดิมครับ ฟานบันเทนเขายิงจ่อๆหน้าประตูนะครับเซฟยากนะลูกแบบนี้ ดูครับ โอ้ มาครับ ผมได้บุกบ้าง แล้วมาแล้วครับโรนัลโด โกเรียบร้อยครับมาแล้วโรนัลโดครับผมปั่นด้วยซ้ายนะเข้าไปครับ มาเขายิงบ้างเรียบร้อยครับ 2-1 ครับ แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับผมได้ดีใจแป๊บเดียวตัดมาช็อตนี้ผมพยายามยิงคืนแต่ไม่ได้แล้วตัดรัวๆครับจังหวะนี้ เร่งเวลาคลิปครับ ครึ่งแรกจบแล้วครับ มานี้ครับอองลีปั่นเข้าไปแล้วครับโอ้ย หลอดแดงๆครับปั่นขวา เอาแล้วครับจังหวะนี้อยู่ที่ ฟอนเทน ปั่นเซฟโอ้โหเหนียวจริงๆครับ ยังไม่เข้าครับ แล้วเปิดมาได้โขกเรียบร้อยครับผมโขกแบบนี้ มาครับเปิดมาแล้วที่โซกราเตส เอาตัดได้ครับแล้วเขายังได้อยู่ครับ ฟานบันเทน ส่งให้นิโกวิลเลียมปั่นตรงนี้เซฟอีกโอ้โห เซฟ3ครับนี่ครับก็เซฟอีกครับ เรียบร้อยผมจบเกมครับผม ภารกิจปั่นนะครับผม นี่ครับผมสถิติหลังเกมนะเขายิง7ตรงกรอบ7เป็น3ประตูนะครับที่เหลือดูเด็กเซฟนะครับผม ก็ น่าจะพอไหวอยู่นะ โอเคครับผมเซฟลูกปั่น3ลูก มาภารกิจต่อไป น่าจะเป็น power shot นะครับ มาดูว่าภารกิจ power shot จะยากหรือเปล่านะครับ ว่าคนเขาไม่ค่อยยิง power shot กันนะครับ ส่วนมากเขาจะยิงลูกปั่นนะครับผมเขาเอาชัวร์นะครับ คือ power shot มันมีติดกองหลังกับ goal save นะครับเขาจะไม่ค่อยยิงกันเท่าไหร่นะ ก็หาโอกาสยิงยากนะครับสำหรับ power shot นะ เดี๋ยวไปดูกันว่า ปีเตอร์เช็คจะได้เซฟไหมนะครับ มานี้ครับผมอองลีหมุนมา แล้วหลุดครับแล้วนี่ครับตัดเข้าในมาแล้วปั่นเรียบร้อยครับ มาแล้วครับนำ 1-0 มาตั้งแต่นาทีที่6มาส่งเข้าล่างต่อออกมา แล้วเลนเช็ค แล้วจังหวะนี้จะ power shot แต่ว่าเขาเตะขาผมครับ ได้ฟรีคิกครับ ลองปั่นดูเทน ปั่นมาแล้วเซฟโอ้โห ดอนเขาก็ไม่ธรรมดาครับ เอาแล้ว ได้ฟรีคิกอีกแล้วครับ ไกลๆแบบนี้ ไกลๆแบบนี้เหลือไหมเรียบร้อยครับอานายเอาให้ มาแล้วครับไกลๆนี้ไม่เหลือครับ อยู่นี้ครับ เอาแล้วตัดได้ฟันได้ แล้วให้เขาแย่งครับผมให้เขายิงนะ เอามายิงหน่อยเพื่อนเอามายิงหน่อยเอามายิงหน่อย เอามาสิเอาบอลสินะครับเอาบอล บอล โอ้ไม่แย่งอ่ะไม่แย่งอ่ะโอ้ได้ครับได้หรือยัง ยังได้แล้วครับผมมาส่งให้โยนครับ โยนครับเข้าต่อครับผมหลุดเลยครับ power shot ให้หน่อยโอ้ยิงโอ้โหไม่เหลือแบบนี้ เต็มเลยครับเต็มเท้าเลย จบครึ่งแรกแล้วผมเป็นผมนำอยู่ 2-1 นะ อ้าวเฮ้ย กดหัวเราะใส่กันทำไมแล้วจังหวะนี้เขาจะปั่นครับไม่ได้ครับ ซาร่าเขาเก็บได้เลนเช้งมา1ที เลนเช้งไป2ที power shot เซฟครับโอ้โห นี่ครับยิงอีกก็ไม่ได้ครับเซฟเอาครับ มาตรงนี้ที่อีซัก อีซักเสียบอลครับแล้วเป็นฟาวครับ ฟาวระยะนี้ เทน ปั่นขวาเรียบร้อย เรียบร้อยเทนปั่นขวา มาตรงนี้ครับ90นาทีแล้วจบแล้วครับผม จับมือไปครับ โอ้โหเขาให้นิ้วแดงมานะ ก็หลังสถิติหลังเกมเป็นแบบนี้นะครับผมยิง5ตรงกรอบ5เป็น1ประตูนะครับที่เหลือปีเตอร์เช็คเซฟหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่า power shot จะเสร็จตาไหน โอเคครับ นี้ผม เจอคู่แข่งที่น่าจะสูสีผมโอ้โห กองหน้าเขาเป็นเชฟเชงโก้นะครับ LW เป็นเน็ตเวดนะครับ RW เป็นแกเรตเบลนะครับ แต่ว่าเป็น กองหน้าที่ยอดเยี่ยมแล้วผมสามประสานเอาแล้วครับ power shot ติดครับผมเน็ตเวด ส่งมาตรงนี้แล้วเน็ตเวดจะ power shot อีกแล้วติดหัวเพื่อนตัวเองครับ ออกไปครับ เอาครับแล้วข้ามหัวมาโรนโด แล้วปั่นนิ่มๆเรียบร้อยครับ โอ้ไม่ก่อน มานี่อีซักได้ไหมยิงไม่มีอะไรครับไม่ตรงกรอบครับ แล้วอีซักมุดมาตรงนี้ได้ครับ ปั่นเรียบร้อยครับ เอาไปก่อนครับ มาตรงนี้งัดมาตรงนี้ได้ไหมไม่ได้เชฟเชนโก้ปั่นเลยเรียบร้อยครับ เขาใช้ลูกสูตรครับจังหวะนี้โดนลูกสูตร เปิดมาหมดเวลาแล้วครับ ผมว่า power shot เดี๋ยวเอาไปทำทีหลังนะ clean sheet ดีกว่า นี่ครับนี่ครับนี่ไงผลของการ clean sheet นี่ครับผมไปดูกันว่าผมเล่นไปกี่นัด นับเอานะครับ ก็ clean sheet นี่มันก็ไม่ง่ายนะครับเราต้องคุมกองหลังดีๆนะ คุมไม่ดีก็ จะเล่นหลายแมตช์หน่อยนะแต่ว่าผมก็ทำได้แล้วนะครับผมไป คอมเมนต์กันได้ว่ากี่นัดนะโอเคครับผม clean sheet 3นัด มาที่ตรงนี้ครับ เก็บ power shot กันต่อครับเหลืออีก2ลูกเองนะ เจอเป็นคุณบูรพานะผมบุก103โอ้ยเป็นซิโก้นะผม ซิโก้ล่าง99เทน30นะ ผมจะโดน power shot สักลูกไหมเนาะ มาสิยิง power shot ให้ผมหน่อยภารกิจจะได้สำเร็จสักที เอาครับมาตรงนี้ ดูเด็กโยนเปิดมา ซิโก้ครับง้างแล้วยิงเลยเซฟโอ้โหมาครับ มีให้เห็น มาตาที่2ครับเพราะว่าตาเมื่อกี้เขา ไม่ได้ยิง power shot แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับ มาดูตานี้กันเลยว่า จะมี power shot สักลูกหรือเปล่านะครับ กองหน้าเขาเป็นโรนโดนะครับมูลเลอร์แล้วก็ซาร่าแรดฟอร์ดนะครับ ก็ผมก็เซตเดิมนะครับเพิ่มเติมคือยิง power shot ให้หน่อย ผมเล่นมาหลายตามากเลยนะครับสำหรับ power shot นะแต่ผมไม่ได้เอามาลงนะ แล้วก็เปิดมาครับ โอ้ยพลาดครับยังไงครับโรนโด แล้วยังไงเลนเชงอีกที power shot เซฟโอ้โห power shot จ่อๆก็เซฟครับ นี่ผมภารกิจสำเร็จแล้วนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการรีวิว Dudek ครั้งนี้ มีประโยชน์หรือเปล่านะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ผมมองว่า มันเกี่ยวกับการคุมกองหลังด้วยนะครับผมสำหรับการรีวิว goalkeeper นะ ถ้าเราคุมดีโกเราก็ไม่โดนยิง เราก็ไม่รั่วนะครับผม ถ้าเราคุมไม่ดีก็โดนยิงนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณครับไปเจอกันใหม่ครับ